สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักนะ ประจำเดือนกันยายนของคุณเนาะ ใครนะคะที่มีลัคนานะคะ ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ สถิตในราศีดังกล่าวสามารถดูควบคู่กันไปได้เลย ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีกรกฎนะคะ ที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันยินดีต้อนรับนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูให้คนโสดกันก่อนนะคะ ส่วนคนมีคู่กรณีไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนเราจะดูที่กองนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันอืมมาค่ะ ขอไพ่นะคะให้กับพลังงานหลักนะคะของคนโสดค่ะ คนโสดชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ คุณเป็นยังไง มีไพ่สองดาบเนาะ สองดาบ คุณเหมือนอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือกเลยนะคะ ในสถานการณ์ที่คุณจะต้องเลือก โดยที่คุณอาจจะมีทางเลือกหนึ่งอยู่ในชีวิตละ แล้วมันก็ด้านมีอีกทางเลือกหนึ่งเข้ามาให้คุณ แล้วคุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะต้องวางอันไหน ควรจะเก็บอันไหนไว้ แล้วปล่อยอันไหนไปดี เป็นความสับสนชั่วขณะของคุณนะนะ อ่ะ ไปดูกันค่ะ คุณผ่านอะไรมาคะ คนโสด กรกฎลัคนากรกฎ คุณผ่านอะไรมาเอ่ย สิบไม้ เก้าดาบ สี่ดาบ และได้ไพ่ห้าดาบ หน้าไพ่เหมือนมันเหนื่อยจนไม่อยากจะสู้แล้วเนาะ ภาระอะไรหลายๆอย่างเนี่ย คนที่ได้หน้าไพ่นี้ค่อนข้างเหมือนรับบท เดอะแบก นะคะ เวลาทำงาน เวลามีกิจการหรืออะไรแบบเนี้ย ถ้าอยู่ในที่ทำงานน่ะ คุณก็มักจะปฏิเสธคนไม่เป็น หรือมันอยู่ในสถานการณ์ที่ปฏิเสธไม่ได้ ถ้าปฏิเสธแล้วมันจะทำให้เราสูญเสียงาน มันจะทำให้เราดูเป็นคนเกี่ยงงาน หรือมีปัญหา พอมาอยู่ในบ้านคุณก็มีความรู้สึกว่าสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่อ่ะ คุณจะต้องเป็นคนนำครอบครัวให้มันผ่านพ้นไปได้ คุณเหนื่อย คุณเครียด คุณอยากพัก คุณผ่านอะไรมาเยอะ จากสิ่งที่พี่เห็นนะ เอ่อ ซึ่งถ้าใครได้หน้าไพ่ประมาณนี้ ชีวิตคุณเจอกับสถานการณ์ประมาณนี้อยู่คลิปนี้อาจจะเหมาะสมกับคุณค่ะ อ่ะ ไปดูกัน แล้วจะมีใครเข้ามาไหม จะมีใครเข้ามาไหม ราศีกรกฎ ลัคนากรกฎ Judgment ค่ะ Queen ถือเหรียญค่ะ สามถ้วยค่ะ หนึ่งเหรียญ ว้าวเลย เดี๋ยวจะมีคนเข้ามานะคะ มาจากกลุ่มเพื่อนคุณนี่แหละแนะนำแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันมั่นคงนะ มันค่อนข้างมั่นคง คือเจอคนจริงใจ เจอคนมั่นคง เจอคนทำมาหากิน ประมาณนั้น คนนี้จะเข้ามาเป็นโชคในชีวิตคุณนะ อย่าปล่อยผ่านล่ะ ถ้าเพื่อนแนะนำใครมา เพราะเขารู้ว่าคุณเจอกับอะไร เขาไม่ใช่คนที่ไม่ปรารถนาดีหรอก นะคะ คุณรู้อยู่ อืม อย่าปล่อยผ่านนะ คนเก่าเขาอยากกลับมาหาคุณไหม ขอไพ่หน่อยนะคะ คนเก่าเนี่ยเขาอยากกลับมาหาคุณไหม เด็กถือดาบ อืม หนึ่งไม้ Temperance สี่ไม้ เขาไปเริ่มต้นใหม่แล้วเนาะ นะคะ หน้าไพ่สำหรับกรกฎคนนี้ค่อนข้างชัดเจน เขาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว บางท่าน สร้างครอบครัวใหม่ไปแล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ปล่อยไปเถอะ อืม ที่ต่างถ้ากลับมาจะเป็นยังไงอะ ดูสิ แปดเหรียญ เด็กถือถ้วย คิงดาบ ไพ่เดอะฟูล ไม่ต่างจากที่เป็นมานะคะ ไม่สามารถให้สถานะในสิ่งที่คุณต้องการได้ แล้วก็จะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคอยประคับประคองความสัมพันธ์ คอยเป็นผู้ตาม คอยเป็นคนที่เหมือนแบบได้จ้ะ ได้ โอเค ได้จ้ะ ได้ อย่างเงี้ย อยู่ตลอดนะ อ่ะ ไปดูกัน แล้วทำอย่างไรคุณจึงจะได้เจอรักครั้งใหม่ ที่เพื่อนคุณแนะนำเนี่ย ลองดูสิ ทำอย่างไร มีไพ่ Tower มีไพ่เจ็ดดาบ มีไพ่สามดาบ แล้วก็มีไพ่เจสจบดราม่าทุกอย่างในชีวิตของคุณให้ได้ ที่คุณเจออยู่ในเวลาเนี้ย เครียดไม่ยอมประสบพบเจอใครหลีกเลี่ยงหนีหน้า ห่างจากวงสังคมเนี่ย ทิ้งถล่มสภาวะนี้ทิ้งไปให้หมดค่ะ แล้วเริ่มต้นใหม่ ให้รู้ไว้ว่าความเจ็บปวดใดๆเนี่ย มันเกิดขึ้นแล้วมันก็จบไปตั้งแต่ตอนนั้นแหละ แต่คนที่มีความรู้สึก มันยังถล่มมาจนทุกวันนี้คือเราเอาความรู้สึกนั้นน่ะถล่มตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าลองคิดดูนะ ถ้าคุณจบดราม่าตรงนี้ได้เมื่อไหร่ กลับไปคุยกับเพื่อน กลับไปปรึกษาเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนจะแนะนำทิศทางดีๆมาให้ นั่นคือสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาบอกค่ะ โอเค จบไปแล้วกับความรักของคนโสด ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันกับคนมีคู่กรณีเนาะอืม ไปไปดูกันสำหรับคนมีคู่กรณีจ้ะ ไพ่ให้ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ คนมีคู่กรณี ไพ่พลังงานหลักของตัวคุณเป็นยังไง ขอไพ่หน่อยนะคะ สองดาบ เหมือนเลย เหมือนคนโสดเลยอะ อยู่ในสภาวะสับสนอะไรกันกรกฎ บางท่านมีคู่กรณีเป็นธาตุลม มิถุนตุลกุมได้ ดูซิ พลังงานของตัวคุณหน่อยกรกฎ แล้วคนมีคู่กรณีนี่เจออะไรมา ขอดูหน่อย ไนท์ถือดาบ หนึ่งเหรียญ แปดไม้ หนึ่งดาบ อ๋อ อันนี้มีโอกาสดีเข้ามา แล้วไม่รู้จะต้องเลือกอะไร ไม่รู้จะต้องเลือกอะไรยังไง ไม่มั่นใจว่าที่เลือกดีหรือเปล่า อันนี้บอกเลยนะ ดี ดี โอกาสมันมา ไวมาก อยู่ดีๆมันก็พุ่งมา เหมือนไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวนะ บางท่านเนี่ย ได้โชคได้ลาภแบบไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวอยู่ดีก็ถูกหวยซะงั้น ดีก็ได้ลาภจากลอตเตอรี่ซะงั้น เออ ลาภจากยานพาหนะซะงั้น อะไรประมาณนี้ แล้วก็ไม่ตั้งเนื้อตั้งตัว คือคุณได้ในสิ่งที่ไม่ตั้งเนื้อตั้งตัว แต่สิ่งนั้นมันดีสำหรับคุณ ถ้าใครอยู่ในสถานการณ์ประมาณนี้ คลิปนี้เหมาะสมกับคุณนะ อ่ะ รูปแบบความสัมพันธ์ค่ะ ขอไพ่ให้รูปแบบความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณนึกถึงหน่อยเป็นยังไง สองถ้วย เออ คิง ดาบ สี่เหรียญ Strength หน้าไพ่นะคะ ถึงจะมีสภาวะไม่เข้าใจกันบ้าง งอนกันบ้าง แต่ก็รักกันดีค่ะ มีความคิดถึงกัน ควบคุมกัน ยอมกันอยู่ในสถานการณ์ประมาณหนึ่ง มีความประนีประนอมนะคะ มีชาวราศีสิงห์ขึ้นมาด้วย อ่ะ ไปดูกัน ถ้าใครอยู่ในสถานการณ์ประมาณนี้ คลิปนี้อาจจะเหมาะสมกับคุณนะ ไปดูกันค่ะ ขอไพ่หน่อย ขอไพ่ให้ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ คุณรู้สึกไงกับเขาอ่ะ แปดดาบ ไพ่เก้าถ้วย ไพ่หกถ้วย ไพ่แปดถ้วย เก้าดาบ หนึ่งดาบ อืม สิ่งที่มันเครียดคืออะไร อืม โอเค หน้าไพ่เขา แล้วเขาเรารู้สึกยังไงกับคุณ เจ็ดถ้วย ไนท์ถือเหรียญ สามเหรียญ ไนท์ไม้ ควีนถือดาบ เด็กถือ ดาบ โอเค ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณเนอะ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณค่ะ นี่คือการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะ ไม่ตรงเลย สลับกันได้ค่ะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่านี่ยังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะจ๊ะ อืม จากสถานการณ์ที่เห็นเนี่ยคุณมีความหนักอกหนักใจ บางอย่าง นะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยคุณมีความรู้สึกไม่มั่นใจ ถ้าไม่ใช่คุณมันคือเขา มีคนนึงลังเลใจกับความสัมพันธ์ครั้งก่อน นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งก่อนที่มันเผอิญกลับเข้ามาพอดี แล้วแบบ เออ ฉันจะต้องเลือกใคร ฉันต้องเลือกคนเก่าหรือฉันต้องเลือกคนนี้ ฉันจะทำยังไง คือถ้ามันไม่ได้เป็นฝั่งคุณที่ลังเล มันคือฝั่งเขาที่คุณก็มีความไม่มั่นใจว่า คนเก่าเขากลับมาเขาจะยังเลือกฉันอยู่ไหม มันจะสามารถไปต่อกันได้หรือเปล่า มันมีความไม่มั่นใจตรงนี้อยู่ เพราะคุณรู้ว่าเขาเป็นคนที่ก็เป็นที่ต้องการของท้องตลาดในระดับหนึ่ง ถึงเขาจะมีความใจดี ถึงเขาจะมีความเป็นมิตร แต่ไอ้ความเป็นมิตรของเขาอ่ะ มันดีกับคุณแล้ว มันก็เป็นอะไรที่มันก็ดีกับคนอื่นด้วยเช่นกัน เนี่ยแหละ สิ่งที่คุณ มีความวิตกกังวลอยู่จากหน้าไพ่ นะคะ ตื่นกลางดึกบ่อยๆ นอนไม่ค่อยพอ หน้าไพ่ข้างล่างความรู้สึกที่เขามีนะ คนคนนี้เนี่ย สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เขาไม่สบายใจเกี่ยวกับคุณคือคุณเป็นคนคิดมาก เรื่องบางเรื่องมันไม่เป็นประเด็น เขายังพร้อมที่จะคุยกับคุณอยู่ได้ทุกเรื่องเสมอๆ ถ้าเขามีเวลาให้ เขายังอยากพูดอยากคุยอยู่ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่น่าจะชอบเลย มันก็คือภาวะการจ้องจับผิด แล้วการดราม่าหาเรื่อง นั่นคือสิ่งที่เขาไม่โอเค นะคะ แต่เขาคุยได้นะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณคุยรู้เรื่อง เขาสามารถคุยกับคุณได้ มันเป็นความรู้สึกแบบนั้น ตัวเราพะวงกับเขา แต่ตัวเขา ตัวเราเข้มข้นกว่าเขาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในการที่อยากจะมีเขา แต่ตัวเขาเนี่ยเข้มข้นในระดับของคนที่คุยได้ คุยแบบเพื่อนคุยได้ คุยแบบมีสติคุยได้ แบบดราม่าไม่เอา แบบความสัมพันธ์ที่ทำให้เวลาคุยแล้วมัน เขาเรียกว่าไง มันเสียพลังวัดอะ ไม่เอา อืม ไหนไปดูสิ เขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหน ในถ้วยเนี่ย ก็อยากญาติดี คิงถือดาบ หกดาบ High Priest หน้าไพ่อยากให้คุยกันไปนะคะ อยากให้คุยกันไป เป็นความสัมพันธ์ที่ถ้าสบายใจอยู่ตรงไหนให้อยู่ตรงนั้นโดยที่ไม่จำเป็น คือถ้าคุยกับคนนี้นะ จะมานั่งยึดสถานะความชัดเจนไม่ได้ เขามีความรู้สึกว่าจุดไหนที่คุยแล้วสบายใจ ความสัมพันธ์ไหน การประพฤติคำพูดแบบไหนที่คุยแล้วสบายใจก็ไปกันได้ แต่ถ้าไม่สบายใจก็ต้องแยกต้องห่างนะ ฟีลประมาณนั้น แต่เขาก็ยังอยากคุยนะ ยังอยากคุยยังอยากมีคุณไว้นะคะ เขาคุยกับคนอื่นในรูปแบบเดียวกับคุณไหม ที่คุณคิดมากเนี่ย ดูสิ สิบเหรียญ เด็กเหรียญ The Star ไพ่ Hermit ในองค์กรเขา สถานที่เรียนเขา เพื่อนที่เรียนด้วยกับเขา ครอบครัวเขา แค่นั้นเลยค่ะ มันไม่ใช่คนอื่นที่มันน่ากลัวไป ไปเกินกว่าสิ่งที่เราคิดอะ หน้าไพ่เนี่ยคือล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่เขาจำเป็นจะต้องคุยอะ เพราะว่ามันคือสังคมของเขาเท่าที่พี่เห็นนะ เออ มีไพ่ราศีกุมราศีกันขึ้นมาด้วยนะคะ มีเกณฑ์ได้คอมมิตเมนต์หรือปรับความเข้าใจกันไหมเอ่ย ดูสิเก้าเหรียญสามดาบ Hangman ไพ่ Justice หน้าไพ่เนี่ยยังต้องรออยู่ก่อนนะ บางความสัมพันธ์เนี่ย ถ้ามันเป็นเรื่อง third party ต้องรอให้โสดก่อน ถึงจะไปต่อได้ แต่ในบางความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะต้องตัดในเรื่องของตัวตนของตัวเองออกไป มันต้องสละโสด เมื่อมันสละโสดมันก็จะมีพื้นที่ของกันและกันใช่ปะ <coughs> เมื่อมันมีพื้นที่ของกันและกันน่ะ มันก็จะสามารถรู้ได้ว่าพื้นที่ตรงเนี้ยควรที่จะมีเวลาให้กันและกันเท่าไหร่ แล้วพื้นที่ส่วนตัวเท่าไหร่ อะไรเงี้ย เพราะว่ามันเหมือนมีคนหนึ่งที่ห่วง ห่วงมากๆ ห่วงการใช้ชีวิตโสด ห่วงไม่กล้าชัดเจน กลัวผิดหวังเสียใจ กลัวไปกระทบกับ ความสัมพันธ์ครั้งเก่าก่อน อย่างนั้นด้วย ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ล่ะ ขอดูหน่อย อืม หนึ่งไม้ The Lovers สี่ดาบ The World โอเค หน้าไพ่เดี๋ยวมันจะมีทางออกที่มันดีขึ้นนะ ทางออกที่มันดีขึ้น ทางออกที่มัน เป็นอะไรที่สมควรอย่างที่เป็น หน้าไพ่เนี่ยบ่งบอกเลยว่าถ้ากลัวความสัมพันธ์ครั้งเก่าแล้วคุณคือความสัมพันธ์ครั้งปัจจุบันใหม่เอี่ยมอ่อง ให้สบายใจได้เดี๋ยวมันถึงเวลามันก็คือคุณนั่นแหละ อย่าป่วยไปเลย อย่าเครียดไปเลย คือคุณนั่นแหละ นะคะ เขาก็ไม่ได้ คือยังไงอะ คุณต้องทำความเข้าใจว่าถ้าความสัมพันธ์ครั้งเก่ามันดีจริงอะ มันก็คงไม่จบ นึกออกไหม นั่นคือข้อได้เปรียบของคุณ นั่นคือข้อได้เปรียบของคุณ ใช่เขาอาจจะเคยรู้จักอะไรกันมา แต่เขาก็เคยต้อง ผิดพลาดกันมา เพราะฉะนั้นคุณคือเทคใหม่ เราฮีลลิ่งของเราไว้ให้ดีนะคะ แล้วก็ไปต่อนะ อ่ะ ไหนดูซิ ว่า <coughs> แนวโน้มล่ะ ควีนเหรียญ หนึ่งเหรียญ อืม ห้าถ้วย แล้วก็ไพ่เจ็ดเหรียญ หน้าไพ่โอกาสจะได้ คอมมิตเมนต์ โอกาสจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ในระยะยาวมี ขอเพียงแค่ มีใครคนใดคนหนึ่งยอมทิ้งอดีตที่เจ็บปวด ได้ ความสัมพันธ์นี้รดน้ำต่อได้เติบโตได้นะคะ เดี๋ยวก็ไปกันต่อได้นะ ไม่เป็นไร เขาอยากบอกอะไรไหม เขาอยากบอกอะไรไหม ห้าดาบ สี่เหรียญ คิงถ้วย คิงไม้ อีโก้ไม่ช่วยอะไร นะคะ อีโก้ไม่ช่วยอะไร การหึงก็ไม่ช่วยอะไร การปิดกั้นไม่รับฟังซึ่งกันและกันก็ไม่ช่วยอะไร สิ่งที่จะช่วยคือการ take action ในความสัมพันธ์และการดูแลกันให้ดี เจอหน้ากันหยิบยื่นแต่สิ่งดีๆให้กันนั่นคือสิ่งที่จะช่วย ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ นั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะจ๊ะ อ่ะ ไปดูกัน ว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไร ไพ่อยากแนะนำอะไรให้ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎที่ได้คลิปนี้ Angel Lily เนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ยรู้ไหม มันเหมือนเป็นแบบ ถ้ามันได้ลงหลักปักฐานแล้วอะ มันก็จะคงอยู่ไปยาวๆเลยอะ แล้วมันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ จริงใจ บริสุทธิ์ต่อกัน ขอแค่คุณแค่แสดงความจริงใจกับเขา เขาก็จะแสดงความจริงใจกับคุณนะ แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่เมื่อมันได้ลงหลักปักฐานแล้วมันก็จะตราตรึงถาวรอยู่ตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นแล้วทำความสัมพันธ์นี้ให้ดีเมื่อโอกาสมาถึงแล้ว อย่าพะวงกับเรื่องราวของอดีตที่มันไม่เวิร์ก อยู่กับปัจจุบันและทำมันให้ดีที่สุด ประมาณนี้ค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปความรักของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ ประจำเดือนกันยายนเนาะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ สำหรับการเข้ามารับชมนะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยค่ะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครเนาะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ